ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางฮานอยมัดรวมของแม่นริน
วันที่ สิบสอง กรกฎาคม สองห้าหกแปด แนวทางฮานอยวันนี้วิ่งรูดศูนย์กับหก เจาะหกสี่ หกหนึ่ง หกเจ็ด สี่ศูนย์ เจ็ดศูนย์ และเก้าศูนย์ ชุดสามตัว สี่สองศูนย์
ชอบเลขตัวไหน อย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย แม่นริน บารมีมหาเฮง
เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ